พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้หาขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกให้กับสามนายทหารของเราที่เสียขาจากเหตุป้องกันอธิปไตยไทยจากการลุกรานของกัมพูชา โดยมีรับสั่งว่าถ้าเกิดเขาอยากทำงานในกองทัพต่อไป ไม่อยากทำงานแบบ light duty หรืองานเบา ก็ให้หางานหรือภารกิจที่เหมาะสมเพื่อให้เขาทำต่อไป นี่คือพระเมตตาอย่างใหญ่หลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณตลอด แล้วก็เป็นห่วงทหาร โดยเฉพาะทหารที่ไปรบตามแนวชายแดน เป็นห่วงทหารที่อยู่แนวหน้า เป็นห่วงทหารที่เรียกว่าอุทิศตัวเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศ น้ำพระทัยของพระองค์ท่านเนี่ยใหญ่หลวงแล้วก็กว้างไกลเช่นเดียวกับสถาบันทุกพระองค์ โดยเฉพาะอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จพระเทพที่ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กับทหารในพื้นที่สู้รบเพื่อที่จะได้ไปเอาไปสร้างเรียกว่าห้องสุขา ไปสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่อพยพ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนจากเหตุการณ์สู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่กัมพูชาลุกรานไทยก่อนเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าสถาบันไม่เคยทอดทิ้งประชาชน สถาบันไม่เคยทอดทิ้งทหาร สถาบันอยู่กับประชาชน อยู่กับประเทศไทยมาโดยตลอด